Win Holistic Clinic ความงามที่คุณสัมผัสได้ The beauty you can feel KTC ประสบการณ์ออนไลน์เต็มรูปแบบ Nokia Lumia 730 Chevrolet Find New Roads. สนใจเดินทางด้วยรถไฟ Rail GERMANY คลิกไปที่ www.railgermany.net กลาโก้ Chemical Liquid Super Wiper My and Car Car Care from the Car Experts www.youngmedi.co.th
มาถึงแล้วนะครับบ้านเกิดของบีโธเฟนอัจฉริยะทางด้านการดนตรีครับท่านเกิดที่บ้านหลังนี้ครับบ้านเลขที่ 20 ครับซอยบอนฮะปัจจุบันนี้ครับบ้านเกิดของท่านเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของท่านตั้งแต่ท่านเกิดที่บ้านหลังนี้จนท่านไปใช้ชีวิตอยู่ที่เวียนนาออสเตรียครับจะมีผู้ดาพวกเครื่องดนตรีโน้ตเพลงทั้งหลายนะครับนะ ของสะสม อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นี้ครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับนะถ้าเกิดคุณผู้ชมครับมาที่พิพิธภัณฑ์นี้นะครับนะฮะถ้าเกิดจะถ่ายรูปเนี่ยเป้ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่สามารถถ่ายรูปได้นะครับการจะเข้าไปชมในบ้านของท่านพิพิธภัณฑ์หลังนี้ต้องเก็บกล้องถ่ายรูปแล้วก็กระเป๋าสัมภาระไว้ในล็อกเกอร์เท่านั้นครับ บ้านเกิดของท่านนะครับก็ลักษณะคล้ายกับตึกแถวบ้านฝรั่งนั่นเองนะครับแล้วก็มีการซ่อมแซมบูรณะมาเป็นอย่างดีครับเรียกว่ามีประตูไม้อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีห้องหลายๆห้องด้วยกันนะครับเป็นที่น่าเสียดายครับเพราะว่าด้านในนั้นไม่สามารถถ่ายรูปได้ครับแต่ไม่เป็นไรฮะก็พยายามที่จะเก็บภาพที่อยู่ด้านนอก ของบ้านบีโธเฟนไปให้ได้มากที่สุดครับ แล้วตอนนี้เป๊กเข้ามาในส่วนของมหาวิทยาลัยบอนครับซึ่งในอดีตนั้นอาคารนี้นะครับเคยเป็นที่ประทับขององค์สังฆราชแห่งเมืองโคโลนครับและมาปรับเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยในภายหลังในปีค.ศ. 1818 ด้วยอาคารรูปแบบการก่อสร้างของอาคารมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ด้วยรูปแบบเป็นอาคารสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับและความโดดเด่นก็คือหัวเสาของแต่ละเสาเนี่ยครับก็จะมีการลงสีทาสีทองตรงกลางของหัวเสานี่ก็จะมีอาร์มีสัญลักษณ์ของหมู่บ้านเมืองต่างๆนะครับที่อยู่ในบริเวณล้อมรอบใกล้เมืองโคโลนแล้วก็เมืองบอนแห่งนี้ครับ การออกแบบเป็นศิลปะแบบบาร็อกสมัยใหม่ฮะหน้าต่างบานใหญ่ช่องหน้าต่างก็มีการสลับด้วยแบบหน้าจั่วบ้างทรงครึ่งวงกลมบ้างฮะ แปลกตาดี ด้านหน้าของอาคารมหาลัยบอนนะครับก็จะเห็นรูปทรงอาคารนะครับใหญ่โตสวยงามอย่างมากครับโดยมีกันทั้งหมด4ชั้นรวมทั้งชั้นที่อยู่ห้องใต้หลังคาด้วยนะครับแล้วตรงกลางนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับนะตรงประตูมหาวิทยาลัยนี่จะมีรูปปั้นของพระแม่มาเรียอุ้มพระบุตรด้วยครับ และด้านหน้าของอาคารมหาลัยบอนนะครับก็จะมีสนามหญ้าโล่งโอ้พื้นที่ใหญ่มากเลยครับนี่ฮะ ถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เมืองบอนนะครับห้ามพลาดเลยนะครับกับการที่ต้องมาร้านขนมฮาริโบนะครับขนมเจลลี่ครับฮาริโบเนี่ยครับนะมีขายไปทั่วโลกครับเดี๋ยวเป้คงต้องไปซื้อสักหน่อยฮะ ครับได้แล้วครับมาที่นี่นะครับก็ต้องแวะเข้าร้านโฮริโบครับเพราะว่าที่นี่นะครับเป็น original เป็นต้นตำรับขนมเจลลี่นะครับหรือว่ามาแล้วนะครับไม่ควรพลาดเลยครับเป้ก็ได้เยอะเลยฮะ ไปฝากคนที่บ้านครับ
โปรโมชั่นต้อนรับฤดูใบไม้ผลิกับส่วนลด 20% German Rail Pass 5 และ 10 วัน พิเศษลดค่าออกตั๋ว 50% ติดต่อ 02-653-2050 อาทิตย์หน้า The Insider ยังอยู่ที่ประเทศเยอรมนี ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ